สุดยอดพระคณาจารย์ ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านโด่งดังมาก ทั้งพระเหรียญ ตะกรุด เสื้อยันต์ และอื่นๆอีกมากมาย หลวงพ่อจง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายชนิด ตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช 2483 ถึงปีพุทธศักราช 2507 ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราว ประวัติความเป็นมาของเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ปี 2485 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย เมื่อมีพิธีพุทธาภิเษกครั้งสำคัญ จะต้องนิมนต์หลวงพ่อจงไปร่วมปลุกเสกด้วยทุกครั้ง โดยในยุคนั้น พระเกจิที่ขึ้นชื่อที่ทุกคนต่างพูดถึงนั้นก็คือ สี่สุดยอดพระคณาจารย์ จาดจงคงอี ในยุคสงครามอินโดจีน ซึ่งพระเกจิอาจารย์แต่ละองค์ ต่างก็มีชื่อเสียงมากในปัจจุบัน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก 1 ใน 4 สุดยอดพระคณาจารย์ ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านโด่งดังมาก ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้มาก ทั้งพระเหรียญ ตะกรุด เสื้อยันต์ และอื่นๆอีกมากมาย แจกจ่ายให้กับนายทหารที่ร่วมรบในสงครามอินโดจีน ต่างก็มีประสบการณ์เล่าขานกันมาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น หลวงพ่อจง ท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายชนิด ตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช 2483 ถึงปีพุทธศักราช 2507 ซึ่งในวันนี้เราจะหยิบยกมาแค่เพียงเหรียญเสมาของท่านที่สร้างในปีพุทธศักราช 2485 มาเล่าถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของการจัดสร้าง ตลอดจนราคาการเช่าหาว่ามีความเป็นมาอย่างไร ไปติดตามรับชมกันครับ หลวงพ่อจง ท่านสร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนทรงเสมาปี 2485 นี้ เพื่อแจกให้กับข้าราชการและพลเรือน นำไปคุ้มครองป้องกันตนจากภัยสงคราม พุทธลักษณะเหรียญปั๊มรูปเหมือนทรงเสมาหลวงพ่อจง ปี 2485 มี2แบบก็คือ แบบพิมพ์นั่งปางมารวิชัย และแบบพิมพ์สมาธิ และยังสามารถแบ่งออกไปได้อีก2พิมพ์ก็คือ พิมพ์หน้าใหญ่และพิมพ์หน้าเล็ก เหรียญปั๊มรูปเหมือนทรงเสมาพิมพ์หน้าใหญ่ปี 2485 เป็นเหรียญรูปทรงเสมา หูในตัว ด้านหน้าโดยรอบตกแต่งด้วยลวดลายกนก ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจงนั่งเต็มองค์ มีอักขระขอม5ตัวรอบรูปเหมือนว่า นะโมพุทธายะ อันเป็นหัวใจพระพุทธเจ้า5พระองค์ ด้านหลังตรงกลางเป็นยัน4ทิศ4มุม ด้านบนเป็นอักษรไทยว่าที่ระลึก ด้านล่างว่าหลวงพ่อจง 2485 โดยแม่พิมพ์นั้น จะมียันอุพอสอโค้ง ยันอุพอสอตรง และไม่มีอุพอสอโค้ง ซึ่งการเช่าหาบูชานั้น ควรศึกษาจากผู้มีความเชี่ยวชาญ ความนิยม มูลค่าการเช่าหาเริ่มต้นตั้งแต่หลักแสนต้น ไปจนถึงหลักแสนปลาย โดยขึ้นอยู่กับความสวยงามและแบบแม่พิมพ์ของเหรียญ เหรียญปั๊มรูปเหมือนทรงเสมาพิมพ์หน้าเล็กปี 2485 สำหรับพิมพ์หน้าเล็ก ด้านหน้าจะมีความแตกต่างกันที่ลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อจะเรียวเล็กกว่า ด้านหลังตัวเลขปีพุทธศักราชจะใหญ่กว่าและจะเรียงตามแนวตรง ไม่โค้งเหมือนกับพิมพ์หน้าใหญ่ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจงนั่งเต็มองค์ ใต้หูเหรียญด้านบนมีอักขระตัวยัน ส่วนด้านล่างมีข้อความว่า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ด้านหลังเหรียญมีตัวเลข 2485 และมีอักขระตัวยันล้อมรอบ การจัดสร้างมีเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงกะไหล่เงิน และเนื้อทองแดงกะไหล่ทอง สนนราคาการเช่าหาบูชานั้น ต้องดูกันที่ความสมบูรณ์เดิมของเหรียญ รวมถึงชนิดของโลหะ โดยสามารถเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสนปลายๆได้เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องพุทธคุณ โดดเด่นทั้งทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีและมหานิยม และนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญที่นักสะสมพระเครื่องวัตถุมงคล ต่างต้องการอยากจะมีไว้ในครอบครองกันเป็นอย่างมาก ในครั้งหน้าเราจะนำพระเครื่องและวัตถุมงคลแบบไหนมานำเสนอให้ได้รับชมกันนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อไป และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดย ทีอมูเลตสตูดิโอและบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมเล่ม 2 มาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ นะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุน ผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ VIP เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม 2 นะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือ 5 เล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่ม 1 1 เล่มทันที เล่ม 1 เนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่ม 1 6,000 บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่100 ชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณ100 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมี100 ชุดนะครับ สต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทและแถมหนังสืออันนี้ 1 เล่มทันทีเล่ม 1 1 เล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองนะครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่100 เล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่100 ท่านแรก100 ท่านแรกเท่านั้น5 เล่มนะครับ5 เล่ม 12,500 บาทแถม เล่ม 1 1 เล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละ300 5 เล่มบวกค่าส่ง500ครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ E24 E24 กดมาเลย E24 ใส่รหัสมาเลยครับ E24 แล้วจำนวนกี่ชุด1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028